ปลานิลตัวที่สองมาแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งอัดครับ มัวแต่เอาปลาใส่กระชังอยู่ ใสสวยครับปลาตะเพียนใสสวยเลยครับปลาตะเพียน สวยเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาหมาย คลองขุดใหม่เหมือนเดิมครับ วันนี้มาแถวปั๊มน้ำมัน STS ครับ เส้นนู้นจะไปถนนตลิ่งชันสุพรรณครับ หมายตรงเยื้องๆไปนั้นเคยมานั่ง2 ทีแล้วครับปลาก็เข้าดีอยู่ แต่หมายนี้ยังไม่เคยมาครับ คลองขุดใหม่ครับอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ไม่รู้ว่าวันนี้สวะจะไล่อีกหรือเปล่า สำหรับเหยื่อนะครับเหยื่อวันนี้เป็น เหยื่อรำบ่มครับ หมักไว้ได้น่าจะ3 วันพอดีละเหยื่อรำบ่ม ตะกร้อที่ใช้ เป็นตะกร้อ2 เซนครับเบ็ดก็ 0.8 เบ็ด 0.8 ครับ เบ็ดคมมากเลย เดี๋ยวมาติดตามชมดูครับว่าวันนี้จะได้ปลา นิลไซส์สวยๆหรือเปล่า ตอนนี้ก็น่าจะ 10 โมงแล้วครับ เมื่อกี้ขี่รถขับตามริมคลองขึ้นไปดูแถว ข้างบน คนลงตะข่ายกับทอดแหกันครับก็เลยลงมาข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับ ตอนนี้ก็ 10:30 แล้วครับลง คันตีเหยื่อไปครบหมดแล้ว วันนี้ลงไป5 คันครับวันนี้ เหยื่อชุดแรกมาลุ้นดูครับว่าจะได้ ปลาอะไร วันนี้แถวหน้าปั๊มน้ำมัน STS เพื่อนนักตกปลาตกหลายเจ้าครับ น่าจะ 4-5 จุดได้ช่วงบริเวณแถวปั๊มช่วงขึ้นมา หมายนี้เป็นหมายกอไผ่ครับไม่รู้ว่า จะมีพวกเศษกิ่งไม้ หรือเศษอะไรหรือเปล่าเพราะว่าหมายนี้ไม่เห็นมีใครมานั่งเลยก็ลองดูครับ ปลานิลตัวแรกครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับไซส์ ปลานิลตัวแรกครับ เมื่อกี้เดิน ไปคุยกับน้าที่อยู่หมายข้างๆกันครับ เขาบอกว่าเงียบมากครับ ลงได้ประมาณ ชั่วโมงแล้วเขาบอกยังไม่ได้ตัวเลย ของเราก็ลงไปชุดแรกครับก็ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งแล้ว ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อชุด2ลงดีกว่าครับเพราะว่า อัดเหยื่อลงหน่อย เดี๋ยวไล่เปลี่ยนเหยื่อชุด2ครับ แต่ดูแล้วเงียบๆครับ ลงเหยื่อชุด2ไป25 นาทีแล้วครับเงียบเลย ถามน้าๆที่นั่งข้างๆเขาก็บอกว่าเงียบเหมือนกันครับ เดี๋ยวนั่งดูสักเที่ยงถ้า ยังเงียบๆอย่างนี้ก็ ย้ายขึ้นไปแถว เส้นจะไปวัดเจดีย์หอยอะครับย้ายไป ตามคลองดูหมายไปเรื่อยๆก่อน ถ้ายังเงียบนะครับถึงเที่ยงเนี่ย น้าๆเขาก็ บอกเงียบเหมือนกัน ก็ถือว่ามาเช็คดูครับว่าหมายเนี่ยปลา ยังไงมั่ง ถ้าปลาไม่ตอบสนองดีก็ต้องย้ายครับ อ้าวปลากินแล้วครับ ไซส์เล็กมากเลยครับไซส์นี้ เดี๋ยวปล่อยครับ เล็กเกิน โอ้ เล็กเกินครับปล่อย ย้ายหมายครับ ลงเบ็ดครบ5 คันแล้วครับ ย้ายมาจากปั๊มน้ำมัน STS ครับฝั่งโน้น ฝนมืดมาเลยครับตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แล้วครับ เมื่อกี้ขับรถมาก็แวะถามเพื่อนนักตกปลาครับว่าได้ปลาหรือเปล่า เส้นนี้เขาบอกว่าปลาก็พอมีกินครับ ปลาตะเพียนปลานิล ปลานวลจันทร์เล็กครับ ตอนแรกว่าจะขึ้นไปแถววัดเจดีย์หอยครับวัดเจดีย์หอยไปอีกประมาณ5 กิโลก็เลย เอาหมายใกล้ๆแถวนี้ดูครับติดกับธน พรค้าไม้เก่านะครับป้ายบอกอยู่เป็นโรงไม้ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าหมายนี้จะยังไง จะพอมีตัวไหม เพิ่งลงเบ็ดเสร็จครับ แต่ดูเหมือน คันเล็กมีอาการครับ ปลานิลตัวแรกครับ ใสโอเคครับหมายนี้ ลงไปแป๊บเดียวครับได้ปลานิลมาแล้ว ปลานิลตัวที่สองมาแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งอัดครับ มัวแต่เอาปลาใส่กระชังอยู่ ใสสวยครับ ใสสวยเลยตัวนี้ เซ็งเลยครับ เพิ่งลงเบ็ดปลากำลังเข้า เหมือนมางมหอยหรือทำอะไรไม่รู้ครับ มารื้อพวก ตอไม้เศษไม้ออกครับ ประมาณช่วงนี้อะไรนะ เซ็งเลย เพิ่งลงเบ็ดไปได้ชุดแรกก็ปลาเข้าสองตัวแล้วครับ มาลงรื้อ เศษไม้หรืออะไร ไม่รู้ปลาจะยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เซ็งเลย ปลาขาว เพียนเล็ก สวยๆครับ ตัวที่สามครับปลาเริ่มเข้าเหมือนเดิมแล้วครับ ทางขึ้นทางลงชันครับ วิ่งขึ้นวิ่งลง น้ำไหลแรงครับตอนนี้ น้ำไหลเชี่ยวมาก ฝนก็ ครึ้มๆมาแล้วครับละอองมีหน่อยๆ ปลานวลจันทร์ครับ ฝนตกมาแล้วครับ โอ้ฝั่งนู้นหนักเลยครับ ฝั่งสะพานเขียวครับ มันยังมาไม่ถึงครับ ตรงสะพานเขียวแรงครับ ตรงที่มีเพื่อนนักตกปลา รถสีขาวๆอยู่ ดูท่าจะ หยุดหรือเปล่าไม่รู้ สงสัยคงต้องเก็บของกลับแล้วมั้ง วันหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ โอ้ฝั่งสะพานเขียวตกหนักครับ ฝนหยุดแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้ว ตกมาหนักเลยครับ ลงใหม่ครับ ลงเหยื่อใหม่ เดี๋ยวนั่งตกอีกสัก2 ชั่วโมง ไม่รู้ว่า หลังฝนตกปลาจะยังกินอยู่หรือเปล่า เสียดายครับ ลงตอนแรกก็ปลาเข้าเลย ดันมีคนมาลง หรือ กิ่งไม้หรืออะไร แล้วก็ เอา แชมพูมาสระผมอาบน้ำในน้ำ พอปลากำลังจะเริ่มเข้าอีกฝนมาตก เอาใหม่ครับ ลองดูหลังฝนตกจะเป็นยังไง ถ้ายังกินดีเหมือนเดิมก็พรุ่งนี้อาจจะมาซ้ำครับ 2 ชั่วโมงดูครับ จะได้ปลาไซส์สวยๆหรือเปล่า ปลาทูเลยครับ ปลาตะเพียนใสสวยเลยครับปลาตะเพียน ติด2ตัวเลยครับ ปลาตะเพียนเล็กครับ ตะเพียนไซส์เล็ก สวยเลยครับ สวยเลย โอ้ ไซส์นี้ไซส์สวยครับ ไซส์นี้ไซส์สวยเลย โอ้หลุดเลยครับ เสียดายปลานิล ไซส์ก็โอเคครับ ได้เวลากลับแล้วครับ มาสรุปยอดกันครับว่า วันนี้ได้ ปลาอะไรบ้าง วันนี้ตกไม่ค่อยได้ ตกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามาก็9 โมง 10 โมงแล้วก็ มาติดฝนอีก โอ้ ก็ประมาณนี้ครับ ปลานิล ก็ ประมาณนี้ครับ ก็พอได้ทำกับข้าว อุปสรรคเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ติดตาม คลิปใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ